กิจกรรมสันทนาการสิ้นคิดที่คิดดูแล้วก็ดีเหมือนกัน นั่นก็คือพาลูกน้องไปตีหม้อไม่ใช่ พาลูกน้องไปตีแบดหลายๆครั้งพอเราถือไม้แบดใช่ปะแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งเป็นคู่อริเวลาเราซัดลูกแบดมันเหมือนว่าเราอ่ะซัดเข้าไปที่หน้ามันอ่ะมันเหมือนเป็นการระบายอารมณ์ชนิดนึงแล้วเราไม่ชอบใครให้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเราไม่ชอบไอ้พวกแผนกบัญชีการเงินเพราะเราเป็นแผนกเซลล์ใช่ปะเราก็ตั้งเลยฝั่งตรงข้ามให้เป็นบัญชีการเงินถึงเวลาปุ๊บตบใส่ตบใส่ตบใส่พอเลิกเล่นเว้ยพอเหงื่อออกพอเราได้ระบายอารมณ์มันก็กลายเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นแล้วก็บริษัทไม่ได้เปลืองงบเยอะหลายครั้งพาเด็กไปทำนู่นทำนี่ถึงเวลา budget มันเยอะเออ outing เออ outing พนักงานก็ outing ก็เมาเมาเมาลองพาเด็กๆไปตีแบดดูแล้วจัดเป็นพรีเมียร์ลีกในออฟฟิศเลยแผนกนี้ตีกับแผนกนี้ใครชนะได้ถ้วยเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่อันเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนอ่ะมีแรงบันดาลใจเดียวกันแล้วก็มีกิจกรรมเสริมร่วมกันเป็นระยะระยะแล้วงานอ่ะมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วมันจะเห็นความสปอร์ตของผู้บริหารเลยว่าวันนี้คุณพาพนักงานไป relax บ้างหรือเปล่าเสียเหงื่อบ้างพอน้องๆบางทีก็เสียน้ำตาให้กับการทำงานมามากเหลือเกินฝากไว้ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้อยากแชร์ให้ เอช อาร์ แท็ก เอช อาร์ ข้างใต้คลิปเลยอย่างน้อยก็จะพามือไปตีแบดสิ้นเดือนแล้วตีกัน